หน่อไม้ไร้ ยาวเลยตัวนี้
สำบายดี
สบายดี
สบายดีมือ
สบายดีท่านผู้ชมหมดสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกับพวกเฮาอีกคือเก่าทีมงานสายนอ มื้อนี้ก็เปลี่ยนมาหาหน่อไม้บงท่านผู้ชมเด้อ เนื่องจากว่าหน่อไม้ไผ่มันก็เกิดบ่ทันแน่เนาะ เฮาก็เปลี่ยนบรรยากาศพร้อมแน่ พร้อมทั้งมาหาหน่อไม้บงมื้อนี้ก็กับทีมงานบ่าวซิดเนาะ ข้างหลังก็พบพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้ เอ้า โอเคท่านผู้ชม บ่เว้าหลายยายห่าง ไปหาหน่อไม้นำกันเลยบัดนี้ เริ่มขึ้นยาวแล้วเด้อบัดนี้เด้อ หน่อไม้บ้านเฮาเด้อ อันนี้ก็หน่อไม้บงท่านผู้ชมเอ้ย เอา พาพี่พาน้องเลาะหาหน่อไม้บงก่อน บาดเดียวแล้วท่านผู้ชม เย้ ขึ้นยาวคักขนาด มื้อนี้ก็มาพาพี่พาน้องหาหน่อไม้บงเนาะ
อ่อนคักเนาะดิน
บ่ได้ไปหาหน่อไม้ไผ่มื้อนี้ เฮาก็ปรับเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
คักเลย อ่อนคักเลยเนาะเฮ้ย อ่อนเนาะ ละสับ
หน่อขาวพร้อมเด้
โอ้ หน่อบักใหญ่เนาะ
เออ
ไปไป
หน่อนี่
ขึ้นยาวเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
มันขึ้นยาวแล้ว
เอาเลยเนาะเฮ้ยเนาะ คือสิฝนจะตกอีกนี่ ดินอ่อนมันนี่ก็ขุด
เปลี่ยนมือสับก่อนท่านผู้ชมเด้อ เครื่องตาเพิ่นว่า
เคยจับเสียมมันมาจับกองจับมันเป็นนั่นใด
ว่าง่ายเพิ่นจับกล้องบ่ถนัดเนาะ อ้าวหัวพ่นขึ้นมาหมดเลยเนาะเฮ้ย
อืม
เดือนหน้าเดือนฮื้อนี่แฮงออกลายหน่อไม้นะ ซ้ำสิหาท่านผู้ชมบ่ ฝนตกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
ฝนกระตกแล้วบัดนี้
หน่อไม้กำลัง
เดี๋ยว
หาได้เนาะ ฟังเบิ่งว่าฝนสิตกแห้งส่ำใด
ไปหาล้นไปหาที่แถวตูบกับเจ้านี่นะ
เออ
ไป
คันตกแห้งแล้วได้รีก่อน
แห้งด้วยนี่ ดิไปหาตูบก็ มีบ่ตูบแถวนี้นะ
จังหวะ
บักใหญ่เลย ไม่ไหล
ใหญ่ซะเนาะ พูดเอาคักเลย อ้าวหน่อไม้บง
งามเนาะ
หน่อไม้บงใหญ่บัดนี้คักแล้ว
ป้ายุงกับ หลายก็ได้กระ หมดหน้าฝนแล้วเนาะมันก็ยุ่งหลาย
เริ่มแล้ว
เห็ดแต่ ใส่เงามัน นี่หักเอาเหน่งมาก็เลย
เอามา
พุ่นเหน่งมาก็เฮ้ย เฮ็ดมือยาวๆไปโลด หักออกไป บองแบงมันนี่เอาไปหมดเลย นี่ครับ โอ้ตีน้อยยาวเลย ตัวยาวกับตัวสั้นนี่สิ
สองหนอ
ยาวเลยตัวนี้
อ้ายุงหลายเด้อหมูป่าตัวนี้
ขอนี่ขอสินอยู่
โอ้หน่อไม้เพิ่นกะ เกือบสิเต็มกระตาแล้วท่านผู้ชม ไปยาวเลยท่านผู้ชม กลางกอก็มีบ่เฮ้ย มีบ่กอ มีฟังท่านผู้ชม มาแล้วบ่
ดิปลายมันเฮ้ย เห็นเดี๋ยวก่อน
ก้อนนี่ออกหลายเนาะ มา
ก็เกือบหาดอีสิเด้อ
มัน
เลาะหาเท่านี้ละ
หน่อตุ้ย
ปั๊บเขาเจ้ามีมาเอาน้อยเนาะแถวนี้เนาะ ได้อยู่แถวนี้
สบายเนาะ จวดจวดเนาะ
ยาวรถตัวนี้นะท่านผู้ชม สองยาวปะ เอาซัดเอาตัวนี้เนาะ ที่สองตัวนี้เนาะ ง่ายน้อย ส้มก็ ของประสิทธิ์น้อยมีแต่พอน้อยใหญ่เพิ่นว่ะ เอาไปใหญ่อยู่ มาพี่เลยเด้อ เลาะทั้งเทิงสิบ่ เลาะเท่านี้ก็ ค่อยไปเลาะลงมาพี่เลย เนาะเฮ้ย อ้าว ไม้นี่ก็เนาะ เอาแทงตาค่อยชะเดาะนี่นะ โอ้โน อ้าว เหลืออีอันนี้กระเด็กกระดอ
ตากล้องก็จนจาม
กระเด็กกระดอนี่สื่อ
ว้าคักเนาะ
ข่าวคักเลยน้อย นะ หาลำบ่ซิดเพิ่นได้นี่ได้ ไปตำหลังเพิ่นนะเฮ้ยเฮา เพิ่นฮู้จักป้าเฮาบ่ฮู้จักมาทางนี้
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว
เอ้า ไหลอีกได้ ไหล ซึ เฮ้ยงามเลย สองเลยก่อนนี่นะ ตัวนี้ก็ฮักเอ้าตัวนี้ก็ พี่เลย แบบโอ้สิ่งประดังคักเถอะเนาะ เออมือก็ได้
ตกดีเถอะเนาะ ตกดีเลยช่วงนี้ท่านผู้ชม
คู่มือมือเลยแบบฝนคำว่าแล้วเขามาเนาะเฮ้ย
<laughs> ฝนตกหยุดแล้วก็ไป
ฝนตกแล้วก็อยู่
ออกเข้าป่า
ไป
อาชีพเฮา
หาอยู่หากิน ไม่หาก็ไม่ได้กิน เต็มเลยได้เฮ้ย แล้วก็หาไปได้เลยเนาะเนาะ
เต็มกระตาแล้ว มันคักมันคัก
มันนี่ไป สีประดังก็ ตุ้ยคักเลย มันฝนตกเนาะมันก็อ้อเนาะไหมก็
มืดแล้ว
กระกลางคอไป ไม่บงเลย งาม อ่อนคักกันเลย ไปสอง ก่อนนี่ด้วย ไป
เนาะท่านผู้ชม มาฮอดนี่ก็ ฮอดช่วงท้ายของคลิปแล้วเนาะ ผลงานของแต่ละช่องกัน
โอเคอยู่
แต่ของแต่เฮาผู้เดียวทางหลังพุ่นสาวผู้ไทยบันทึกของบาวซิดเด้
อยู่ลุม
อยู่นี่อยู่นี่อย่าพัก
นี่
นี่
ไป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 
โอเคเนาะขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชมฝนตกแล้วท่านผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ฝนตกแล้ว
สำบายดี
สบายดี
ไปไปไป มิดไปเลย แล้วตกอยู่เจ้าแล้วก็ไปตะบูอยู่
ไม่นะ
ฝนก็ตกมาเลยพอดีพอดีมาลงมาเลยนะฝนก็ท่านผู้ชม